สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับแบงค์ธนบัตรนะครับทั้งธนบัตรที่ระลึกธนบัตรหมุนเวียนต่างๆนะครับที่ผมจะ นำข้อมูลนะครับความรู้ดีๆมาฝากนะครับว่าสงสัยกันไหมว่า ธนบัตรนะครับ ในแต่ละใบที่เราใช้จับจ่ายใช้สอยนั้นนะครับภายในธนบัตรนั้นมีอะไรประกอบอยู่ในธนบัตรบ้างนะครับ และแต่ละสัญลักษณ์ที่ปรากฏในธนบัตรนั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับในวันนี้ผม จะ พาทุกท่านไปเรียนรู้กันนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ปามาถึงธนบัตรในแบบที่16แล้วนะครับธนบัตรแบบที่16นั้นถือว่าเป็นธนบัตรที่เราใช้จับจ่ายใช้สอยในปัจจุบันเป็นธนบัตรหมุนเวียน ที่ เรียกว่าเป็นปัจจุบันอยู่ณขณะนี้นะครับโดยธนบัตรแบบที่16นะครับ ยังคงมุ่งเน้นนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูปการ แก่ประเทศชาตินะครับ ธนบัตรวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำคือ20บาทนะครับแบบ16นะครับ ธนบัตร20บาทแบบ16นั้นนะครับมีขนาด 7.2 เซนติเมตรนะครับคูณ 13.8 เซนติเมตรด้วยกันนะครับประกาศออกใช้นะครับวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 วันออกใช้งานจริงนะครับวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2556 นะครับ เรามาดูเรื่องราวที่ปรากฏในธนบัตรนะครับในด้านหน้ากันดีกว่านะครับว่ามีภาพอะไรบ้างอยู่ในธนบัตรนี้นะครับตอนกลางเบื้องขวานั้นนะครับ จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 นะครับทรงฉลองพระองค์คุยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับพิมพ์ด้วยสีเขียวเข้ม บนลายพื้นลายพัน ทุพฤษานะครับและลายประดิษฐ์พิมพ์ด้วยสีเขียวนะครับสีเขียวอมเหลืองสีส้ม สีม่วง ด้านล่างมีหมวดอักษรโรมันนะครับและหมวด ธนบัตรนะครับ หมวดหมายเลขธนบัตรที่กำกับอยู่นะครับ ตอนกลาง นะครับบนสุดด้านซ้ายเยื้องไปทางซ้ายนะครับมีรูป พระครุฑพ่านะครับสีเขียวเข้มนะครับถัดลงมามีคำว่ารัฐบาลไทยข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับ ถัดลงมานะครับ มีข้อความว่าธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายถัดลงมานะครับ มี เลขไทยนะครับ20ไทยนะครับเป็นการระบุชนิดราคาของธนบัตรชนิดนี้นะครับถัดลงมาจากเลข20ไทยนะครับเป็นลายเซ็นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ พิมพ์ด้วยสีเขียวเข้มนะครับด้านล่างมี ลายไทยและลายประดิษฐ์นะครับเห็นไหม พิมพ์ด้วยสีเขียวเข้มนะครับ โดย รอบลายประดิษฐ์นะครับมีแถวตัวเลขนะครับอาราบิก20 บาทขนาดจิ๋วเรียงต่อกัน นะครับซึ่งเล็กมากซึ่งต้องใช้แว่นขยายนะครับ ในการขยายตัวเลขนั้น ด้าน ซ้ายมุมบนสุดนะครับมี ด้านซ้ายมุมบนสุดนะครับมีเลข20 บาทนะครับอยู่ตรงนี้มุมบนสุดนะครับเป็นแนวตั้ง ซึ่งจะพบหรือสังเกตได้จากการส่องกับแสงสว่างนะครับหรือไฟฉายนั่นเองนี่ แบบนี้นะครับจะปรากฏขึ้นมาเป็นเลข20 บาท อาราบิกนะครับถัดจากเลข20 บาทจะเป็น หมวดหมู่และหมายเลขกำกับธนบัตรนะครับสีแดง นะครับเป็นตัวเลขไทย ด้านล่างนะครับเป็นลายน้ำนะครับนี่คือลายน้ำซึ่งจะเป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับซึ่งจะปรากฏเมื่อ นำไฟฉายมาส่องนะครับหรือ นี่ครับ หรือ ส่องกับแสงแดดนะครับแสงนีออน นะครับ มุมบนขวาสุดนะครับมุมบนขวาสุด มีตัวเลขอาราบิก20 บาทกำกับอยู่ด้านล่างนะครับมีคำว่า20 บาท นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์เห็นดอกจันนะครับ ดอกจัน2ดอกนะครับ พิมพ์นูนนะถือว่าเป็น เรียกว่าสัญลักษณ์อักษรเบรลนะครับพิมพ์นูนเพื่อให้ผู้พิการทางสายตานะครับได้สัมผัสและรู้ว่าธนบัตรที่จับอยู่นั้นมีมูลค่าธนบัตรเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้ พลิกกลับไปบ้าง ด้านหลังนะครับตอนกลางของธนบัตรนะครับจะมีภาพพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับพิมพ์ด้วยสีเขียวเข้ม และสีเหลืองอมสีเขียวอมเหลืองนะครับเบื้องหลังมีเป็นลายพื้นสีส้มนะครับเป็นลายพื้นสีส้ม นะครับสีเขียวอมเหลืองสีเขียวขี้ม้าและสีเขียวด้านล่างของภาพ พระบรมราชานุสาวรีย์ นะครับเป็นลายพันพฤกษาสีเขียวเห็นไหมด้านล่าง เป็นลายพันพฤกษาสีเขียว นะครับส่วนด้านขวา บริเวณตรงนี้นะครับด้านขวาตรงนี้ เป็นภาพพระบรมราชานุสาวรีย์มีภาพพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรง รับเรื่องราวร้องทุกข์ของราษฎรนะครับและภาพกระดิ่งสำหรับ ราษฎรใช้ในการสั่นเพื่อร้องทุกข์นะครับ เบื้องซ้ายมุมบนสุดนะครับเป็นรูป พระครุฑพ่านะครับพระครุฑพ่า สีเขียวขี้ม้านะครับขนปีกชั้นในสีเขียวขี้ม้า ขนปีกชั้นนอกเป็นขนหางสีเขียวเข้มนะครับ ถัดลงมาด้านขวามีข้อความว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพ.ส. 12 1822นะครับถึง1841นะครับ ล่างสุดนะครับมีตัวเลขไทยนะครับระบุราคาชนิดราคา20 บาท ครับโอเค ด้าน ขวามือบนสุดนะครับเป็นตัวเลข อาราบิกนะครับนี่ ซึ่งซ่อนอยู่นะ ซึ่งจะปรากฏเมื่อส่องกับ แสงไฟนะครับ20 บาทแล้วก็มี20 บาทตรงนี้ด้านล่างจะเป็นลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ นะครับ ตรงนี้จะมีข้อความเล็กๆนะครับข้อความ เล็กๆนะครับอ่านว่า โทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรคือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูง20 ปีหรือและปรับอย่างสูง 40,000 บาท นะครับเป็นข้อความเล็กๆมาก นะครับ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ เรามาดูวิธีการสังเกตธนบัตรดีกว่าในฐานะที่ ก็พูดถึงธนบัตรนะครับ20 บาทแบบที่16กันแล้วนะเรามาดูวิธีการสังเกตธนบัตรแท้ธนบัตรจริงกันดีกว่า ธนบัตรนะครับมีวิธีการสังเกตคือ1สัมผัส2ยก2 3พลิกเอียงนะครับ สัมผัส มี3จุดที่สัมผัสนะครับและจะนูนออกมานั่นคือจุดนี้ นี่1สัมผัสตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นรอยนูนสัมผัสเบื้องบนเห็นเป็นรอยนูน สัมผัสตรงนี้นะครับเป็นรอยนูน เป็นรอยนูน2ดอกนี้หมายถึง20บาทนะครับหมายถึง ตัวเลข2ในอักษรก็คือ20บาท ตัวเลข2ในอักษรเบรล เนื้อกระดาษทำจากใยฝ้ายมีความเหนียวและแกร่งนะครับแตกต่างจากกระดาษทั่วไปให้ลอง สัมผัสกระดาษของธนบัตรดูนะครับจะเห็นว่ามีความแตกต่างจากธนบัตรของปลอมนะเพราะว่าไม่ได้ทำแบบ ทั่วไป เมื่อเราสัมผัสแล้วก็ใช้วิธีการยกส่อง วิธีการยกส่องมี2จุดด้วยกันที่ควรดูคือ ลายน้ำพระบรมฉายาสถิตลักษณ์ตรงนี้นะครับจะปรากฏขึ้นนะ นี่ยกส่องและด้านบนนะครับ20บาท เห็นไหมจะปรากฏขึ้น พลิกเอียงนะครับ บริเวณตรงนี้ถ้าเอียงเนี่ยจะปรากฏ20บาท เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับ บริเวณตรงนี้ ปรากฏ20บาท นี่วิธีการพลิกเอียง โอเคนี่เป็น เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับธนบัตร20บาทแบบ16นะครับ ที่ผมนำมาพูดคุยมารีวิวกันนะว่าธนบัตร ที่เราใช้จับจ่ายใช้สอยเนี่ย มีสัญลักษณ์อะไรปรากฏอยู่ในบนธนบัตรด้านหน้าและด้านหลังบ้างนะครับเพื่อเราจะได้เรียนรู้กันไปนะครับถึงเรื่องราวของธนบัตรต่างๆโอเคคลิปหน้าจะเป็น ธนบัตร50บาทแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกัน ก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ www.bot.or.th นะครับเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรสามารถติดตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลย และ ก่อนจากกันนะครับ ตอนนี้มี channel ปลอมขึ้นมานะครับที่ก๊อปคลิปผมไป ใส่ไว้ channel นั้นนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะ channel ผมมี channel เดียวคือ NG-Review เท่านั้นนะครับ